สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมนี้กันนะฮะ Arene Master 2 นะครับ โอเค จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ โอเคครับ ตั้งชื่อใช้ภาษาไทยได้ด้วยนะครับ เกมนี้ มานะฮะ ก็ต้องบอกว่า เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะฮะ <laughs> เพราะผมเพิ่งโหลดมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับไป arena หนึ่งมี6คนนะครับ นี่ก็เป็นตัวละครของเรา 1โอเค เริ่มเลย โอ้โห มาถึงก็เริ่มเกมเลยนะครับ ผมไม่ได้ทำการฝึกซ้อมมาก่อนนะครับ โอเคนะครับ เป็นเกมแนวๆที่ฟันกัน อันนี้ตาแรกนะครับ ตาแรกของผมนะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นเกมแนว อะไรนะฮะ คล้ายๆ ROV ใช่ไหมครับ เอาเก่า <laughs> โอเคนะครับ เดินตกใต้นี่ฝั่งนี้ก็เพื่อนเรานะครับ ออกฟันตกได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเกตถ้าไม้ตายก็วืดไปนะครับ เมื่อสักครู่นี้ โรโบไคเซอร์นะฮะ เมื่อสักครู่เสียดายนะครับ อันติ ตัวภาพน่ารักดีนะครับเกมนี้ เดี๋ยวลองมาดูกันอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอดูหน่อยในรายละเอียดนะครับ ไป ดู quest หน่อยครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะ ลุยกันอีกสักหนึ่งตานะฮะ อันนี้สดๆเลยนะครับ Shadow Bot ไป ในส่วนนี้น่าจะเป็นเพื่อนเรานะครับ เราเป็นแท้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเนี่ย โอ้โห แต่เราเรียบร้อยไปแล้วนะครับ สถิติอยู่ด้านบนนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันไปเพิ่มเลือดตรงไหน เดี๋ยวผมขอดูหน่อย อ๋อ นี่คือฐานเรากลับมาเพิ่มเลือดได้ เรา ตัวเราบางเหมือนกันนะครับ โอเค ไปลุย อันตินะครับ โอเค ผมเก็บ double kill ไปนะฮะ ตอนนี้เรานำอยู่ที่6จะซุ่มหรือยังไงครับ ผมไม่ทราบนะฮะ จะซุ่มหรือยังไรก็ไม่ทราบนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ก็เป็นเหมือน อ้าว โอ้ เป็นเกมเร็วดีนะฮะ โอเค คริสตัลน้ำแข็ง เศษซากโบราณ แต่นักรบแหวน ใครชอบเกมแนวนี้ เช่นเคยนะฮะ วินดี้ครับ เราได้ พลแม่นปืนมาครับ เดี๋ยวเราลองเล่นนักธนูบ้างนะครับ ลองทดสอบวินดี้บ้างนะฮะ ไปลุยกันดีกว่าครับ ก็ไม่มีหน้าต่างรออะไรเลยนะครับ อ๋อ นี่หน้าต่างรอ เป็นเกมที่เล่นเร็วมากเลยนะฮะสำหรับเกมนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่า เรายืนยิงไกลๆเหรอครับ เรายืนยิงไกลๆนะฮะ โอเค ตัวนี้เล่นง่ายนะฮะ ผมวางกับระเบิดไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ มันดีดตัวถอยหลังเองได้ด้วยนะครับตัวนี้ เฮ้ย อ๋อ ก็ดูแมปด้านซ้ายบนนะครับ จะเจอเพื่อนของเรา เพื่อนของเราจุดเขียวๆตายคู่นะครับ เดี๋ยวผมขอถอยก่อนนะ เอ้ยตัวนักธนูมันนะฮะ อาจจะต้องเรียนรู้พอสมควรนะสำหรับเกมนี้ วินดี้พลแม่นปืนอ๋อกดคลิกที่ตัวละครเลือกได้นะฮะ หลักๆจะมีอยู่ด้วยกัน 2-3 ตัวนี้แหละนะฮะตัวนี้ตัวแรกไลน่าน่าจะเป็นนักดาบคู่นะครับตัวนี้น่าจะเป็นสายแท้ง ด้านล่างยังไม่เปิดนะครับมีกี่ตัว ยังมีไม่เยอะนะฮะ ไป ลุยกันอีกสักตานะครับทีม deathmatch นะเล่นแบบ deathmatch นะยังไม่ได้ปลดล็อกอันอื่นนะมา ก็ไม่เป็นไรครับเพราะเราเพิ่งเล่นกันนะฮะ ใครกำลังหาเกมใหม่ๆ เปลี่ยนแนวแก้เบื่อแก้เซ็งก็ลองเกมนี้ดูนะฮะ ฆ่าเวลาได้ ผมตัวท่า3ยิงก็ถอยหลังนะครับ อ๋อท่าแรกตีลังกาหนีนะครับไว้ใช้ในการหนี อ๋อนี่มันต้องมีเวลาให้เราเตรียมอย่างนี้สักครู่นึงเมื่อกี้ โอเคนะ โอเคนะครับท่า3ก็ยิงกระโดดถอยหลัง แล้วก็มีอันติเรา player แน่นอนนะครับ ผมวางกลับไว้ก่อนครับ อ๋อตัวนี้เพื่อนเราก็ยิงไกลครับเวลามันยิงมาเดินไม่ได้นะ เรียบร้อยแล้วครับผมโดนสังหาร ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ตัวนั้นเกี่ยวเข้ามานะครับเกี่ยวผมเข้ามานะฮะแพ้นะครับตอนนี้ เอ้า เอาชนะนะครับชนะแบบงงๆฮะเริ่มยากนะฮะเริ่มยาก <laughs> ไหนๆมาแล้วนะครับขออีกสักหนึ่งตัว เรากดดูตรงนี้ได้เลยใช้กำปั้นเหล็กโจมตีศัตรู ม้วนตัว มีการอัพอะไรอยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะฮะที่ว่าเล่นเพลินๆดีเหมือนกันนะครับเป็นเกมเร็ว นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบในนี้ดูก็ได้นะครับ กิ้ง อ๋อคอมโบกันได้ โอเคหลักๆก็มีประมาณนี้นะฮะ โอ้คอมโบกัน จะเป็นการพุ่งกระโจนใส่ซะส่วนใหญ่ครับเจ้าหมี ของเรา ท่าหนึ่งกระโจนนะครับท่าสองก็ม้วนท่าสามก็พุ่งนะครับท่าสี่กระโดดใส่โอ้ ประมาณนี้ปั๊บ ปั๊บ อันนี้เล็งได้ครับเล็งแล้วค่อยกระโจนบัก มาลุยกันนะครับ มาตามพ่อหมีมาจ้า เราเป็นตัวชนนะครับเราต้องชนให้เพื่อนนะฮะ ผมจะชนให้เพื่อนนะครับ ไปไหนแล้ววะ อึดมากครับอึดมากนะครับ ต้องชนให้เพื่อนนะครับต้องชนให้เพื่อน ต้องชนให้เพื่อนนะครับ ยังไงก็ต้องชนให้เพื่อน เอาเขาไม่ลงครับ โอ้ยถอยกันเพื่อน ถอยกันถอยกัน ขอเลือดหน่อย โอเค เราเป็นสายอึดนะครับเราต้องทนให้เพื่อน เฮ้ยเขาหนีด้วยนะครับเขาหนีเป็นด้วยนะครับ ก็ พอแบบ สนุกนะครับสนุกครับ เพื่อนเราออกมาครับตอนนี้น่าจะแพ้นะฮะ แพ้นะฮะ เอ้า ผมดูสกอร์ไม่เป็นนะฮะดูแล้วงง แต่รู้สึกว่าเพื่อนเราออก โอเคนะฮะก็ ยังไงเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูแล้วกันนะครับผมในเบื้องต้นเกมก็จะประมาณนี้เนาะ หลักการการเล่นคล้ายๆ ROV ไกลๆเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ